บทที่ 2466 ไหมเฉิงซิงกล่าวตามความจริง ชะตากรรมของเขาแข็งแกร่งเกินไป ฉันมองผ่านไม่ได้ ซูเฉิงเฟิงถามด้วยท่าทีค่อนข้างไม่มั่นใจ ชายผู้นี้ชะตากรรมดีกว่าฉันหรือเปล่า ไหมเฉิงซิงพยักหน้าและกล่าวอย่างเคร่งขรึม ชะตากรรมแบบนี้มีพลังมากที่สุด แฉกอธิบายว่ามันแข็งแกร่งและอยู่ยงคงกระพัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะเอาชนะเขาได้ในแง่ของโชคชะตา ซูเฉิงเฟิงตกใจและเขาก็ได้แต่บ่นในใจ ฉันสงสัยมาตลอดว่าจื้อหยูและตู้ไห่ชิง น่าจะยังมีชีวิตอยู่ และมีโอกาสมากที่ทั้งคู่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญลึกลับในญี่ปุ่น ตอนนี้ลุงไหมกำลังพูดถึงมังกรเขาคือมังกรที่เข้ามาในโลกนี้ใช่ไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกตื่นตระหนกในใจ หากทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่เขาคาดเดา ผู้เชี่ยวชาญลึกลับผู้นี้จะกลายเป็นคนเดียวกันและแม้แต่เป็นถึงศัตรูของตระกูลซูอย่างแน่นอน ในความตื่นตระหนกจู่ๆเขาก็นึกถึงอูตงไห่และรีบถามพ่อบ้านซูอันชุนว่า อูตงไห่อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่หรือเปล่า ซูอันชุนรีบกล่าวว่า นายท่านอูตงไห่มาถึงแล้วพักผ่อนในห้องนั่งเล่นและรอคำสั่งของท่านครับ ซูเฉิงเฟิงโพล่งออกมา เร็วเข้า เรียกอูตงไห่มา พ่อบ้านรีบพูดว่า ครับนายท่านฉันจะไปเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ซูอันชุนออกไปซูเฉิงเฟิงก็พูดกับไหมเฉิงซิงว่า ลุงไหมอูตงไห่ผู้นี้เป็นหัวหน้าตระกูลใหญ่ในซูโจวและหางโจว เมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา ด้วยเหตุนี้ซูเฉิงเฟิงจึงอธิบายการกระทำอันรุ่งโรจน์ของอูฉีแก่อาจารย์ไหมฟัง หลังจากได้ยินเรื่องนี้ไหมเฉิงซิงก็ดูหวาดกลัวและกลืนน้ำลายคำใหญ่แล้วพล่องออกมา มีเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ นี่แหละของแปลกประจำซูหางเขาละ ซูเฉิงเฟิงพูด ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อเรื่องบ้าๆนี้หรอกแต่หลังจากดูวิดีโอนี้ฉันก็เลยเชื่อมันน่าขยะแขยงจริงๆ ไหมเฉิงซิง ขมวดคิ้วและวิเคราะห์ ตามจิตสำนึกแม้ว่าบุคคลจะผ่านการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและจิตใจเสียหายก็ตาม อาการชักของเขาควรจะเป็นแบบสุ่ม เป็นไปไม่ได้ที่จะมีความถี่สม่ำเสมอที่จริงจังเช่นนี้ ใช่ ซูเฉิงเฟิงพูด นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันสงสัยว่า 80% ของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นปีศาจ แต่ตัวอูตงไห่เองก็ไม่รู้ตัวเลยอยากให้ลุงไหมทำนายให้เขาดูว่าจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง มีเงื่อนงำ หรือเบาะแสที่สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ไหม ไหมเฉิงซิงพยักหน้าเบาๆและพูดว่า ให้ฉันลอง ในเวลานี้พ่อบ้านเดินเข้ามาพร้อมกับอูตงไห่ ซูเฉิงเฟิง ทักทายอูตงไห่ทันทีและกล่าวว่า คุณอูนี่คือปรมาจารย์ฮวงจุ้ยที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกา อาจารย์ไหม อูตงไห่ กล่าวด้วยความเคารพ สวัสดีครับอาจารย์ไหม ไหมเฉิงซิง พยักหน้าให้เขาเล็กน้อยจากนั้นก็ตรงไปที่หัวข้อ คุณอู๋สถานการณ์ปัจจุบันของลูกชายคุณดีขึ้นหรือยัง อู๋ตงไห่ ส่ายหัวและถอนหายใจ ไม่มีอะไรดีขึ้นทุกอย่างเหมือนเดิม ไหมเฉิงซิง กล่าวว่า เอางี้คุณไปพาเขามาที่นี่ฉันจะดูให้ อู๋ตงไห่ ดีใจและรีบกล่าวว่า อาจารย์ไหมกรุณารอสักครู่ผมจะแจ้งครอบครัวส่งเขามาที่นี่ ซูโชเตา รีบดึงเขาออกด้านข้างและพูดว่า คุณอู๋อย่าลืมบอกครอบครัวของคุณให้เขาสวาปามก่อนนะ ก่อนจะพามาที่นี่อย่าให้เขามาสวาปามที่นี่ต่อหน้า อาจารย์ไหม อู๋ตงไห่ กล่าวอย่างเขินอาย ท่านประธานซูไม่ต้องห่วง เขารีบไปด้านข้างหยิบมือถือออกมาแล้วโทรหาพ่อบ้าน 10 นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดอย่างช้าๆที่ลานคฤหาสน์ริมทะเลสาบอูฉีซึ่งเพิ่งกินเสร็จได้รับความช่วยเหลือจากพี่ชายอูซิน และเดินลงจากเฮลิคอปเตอร์ ซูอันชุน เตรียมพร้อมยื่นแมสและหมากฝรั่งหนึ่งลังให้อูฉี และสั่งว่าเคี้ยวไซลิทอลนี้ให้หมดและอย่าให้มีกลิ่นจากนั้นสวมแมส3ชั้นถึงเข้าไปได้ เมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดแบบนั้นอูฉีก็รู้สึกหดหู่และไม่กล้าที่จะรอช้าแต่อย่างใด เขารีบเปิดกล่องไซลิทอลและเททั้งหมดเข้าปาก หลังจากเคี้ยวอย่างหนักเป็นเวลานานจนปวดกราม ซูอันชุนก็ตรวจสอบโอเคผ่าน เร็วเข้าสวมแมส3ชั้นแล้วตามฉันเข้ามา อูฉีทำได้เพียงสวมแมสอย่างเชื่อฟัง และเดินเข้าไปในคฤหาสน์พร้อมกับอูซิน บทที่ 2467 ตั้งแต่โด่งดังทั่วโลกโซเชียลอูฉีก็ไม่ได้ออกจากบ้านหรือเจอผู้คนภายนอกเป็นเวลานาน เดิมทีเขามักลังเลที่จะออกไปข้างนอก และไม่อยากก้าวออกจากบ้านไปตลอดชีวิต แต่เมื่อได้ยินว่าวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญที่อาจรักษาอาการของตัวเองได้ ความหวังก็จุดประกายขึ้นในหัวใจของเขาทันใด หลังจากเข้าไปในคฤหาสน์แล้วพ่อบ้านก็พาทั้งสองคนไปที่ห้องนั่งเล่นเมื่อไปถึง อูตงไห่รีบแนะนำให้ทุกคนรู้จักประธานซูอาจารย์ไหมนี่คือลูกชายคนเล็กของผมอูฉีส่วนคนนี้อูซินลูกชายคนโตของผม คนทั้งหมดมองไปที่อูฉีด้วยความสนใจ เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงพอๆกับชื่อของเขาอูฉี คนกินขี้ เขาเป็นคนแปลกๆเพราะเขาได้รับความนิยมใน TikTok และความนิยมของเขาก็ไม่น้อยไปกว่าดาราคนดังใดๆเลย อูฉีเมื่อเห็นทุกคนจ้องมองเขาก็รู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวและก้มศีรษะลงเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงนับนิ้วตัวเองได้6นิ้วโดยไม่รู้ตัว อูตงไห่รีบพูดกับอาจารย์ไหมในเวลานี้ อาจารย์ไหมโปรดพิจารณาดูลูกชายตัวน้อยของผมหน่อยสิครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อาจารย์ไหมเดินไปข้างหน้าอูฉีเหยียดมือบนหน้าผากและด้านหลังศีรษะของเขาสัมผัสอย่างระมัดระวังสักครู่แล้วคว้าเหรียญเสี่ยงทายพร้อมทำปากขมุบขมิบสองสามคำด้วยเสียงต่ำแล้วหยิบเหรียญโยนมันลงที่บนพื้นจ้องไปที่ตำแหน่งเหรียญแต่ละเหรียญอย่างจดจ่อ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าคุณอูปัญหาของเสี่ยวฉีไม่ควรอยู่กับเขา ซูเฉิงเฟิงที่อยู่ด้านข้างรีบถามปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเองนั่นคือปัญหาอยู่กับคนอื่นใช่หรือไม่ ใช่ไหมเฉิงซิงพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังฉันสงสัยว่าเขาน่าจะถูกสะกดจิตโดยไม่รู้ตัว อูตงไห่ไม่แปลกใจกับข้อสรุปนี้เพราะเขารู้ว่าเหตุผลที่ลูกชายของเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้เย่เฉิน แม้แต่แปดมือสังหารก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เฉินเลยนับประสาอะไรกับลูกชายตัวน้อยของเขา ดังนั้นเขาจึงรีบถามอาจารย์ไหมเมื่อท่านสามารถเห็นรากเหง้าของปัญหาแล้วไม่ทราบว่าท่านมีวิธีรักษาเขาไหมครับ ไหมเฉิงซิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเรื่องนี้ฉันเคยวิจัยเกี่ยวกับคำแนะนำเรื่องการสะกดจิตถ้ายังไงฉันจะลองดูก็ได้แต่ถ้าฉันสามารถรักษาเขาให้หายได้คุณคงเข้าใจนะว่าของฟรีไม่มีในโลก อูตงไห่รีบพูดว่านี่มันเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่คุณเต็มใจผมจะมีน้ำใจให้กับคุณแน่นอน หลังจากอูตงไห่พูดเสร็จเขาก็มองเห็นอูฉียืนซื่อบื้ออยู่ตรงนั้นโดยไม่พูดไม่จาอะไรก็เลยรีบดุว่าแกมัวชักช้าอยู่ใยขอบคุณท่านอาจารย์ไหมสิ อูฉีรีบโค้งคำนับครั้งแล้วครั้งเล่าและกล่าวอย่างประหม่าขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์ไหม ไหมเฉิงซิงพยักหน้าเล็กน้อยหยิบด้ายสีแดงออกจากกระเป๋าหยิบเหรียญทองแดงโบราณอีกอันแล้วร้อยด้วยด้ายสีแดง ทันทีหลังจากนั้นเขาก็วาดลวดลายรวบรวมพลังงานภายในร่างกายเข้ากับปลายนิ้วของเขาและแตะที่หน้าผากของอูฉีอย่างแรง พลังนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งดังนั้นอูฉีจึงหัวคะมำเล็กน้อย หลังจากนั้นไหมเฉิงซิงถือเหรียญโบราณที่ผูกไว้ข้างหน้าอูฉีแกว่งไปมาช้าๆและพูดว่าจ้องที่เหรียญนี้จากนี้ไปหากฉันถามอะไรนายนายจะต้องตอบฉันห้ามโกหกฉันรับทราบ อูฉีพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมทราบ ไหมเฉิงซิงถามเขาในเวลานี้อับดุลเอ้ย อูฉีเฮผมชื่อเสี่ยวฉีครับอาจารย์ ไหมเฉิงซิงฉันกำลังทดสอบนายโอเคเอาใหม่จ้องที่เหรียญนี้ บอกฉันว่าอีกฝ่ายได้ให้คำใบ้ทางจิตวิทยาอะไรแก่นาย อูฉีพูดอย่างคลุมเครือเขาบอกผมว่าทุกชั่วโมง ต้องกิน ก่อนที่คำพูดสุดท้ายจะออกมาไหมเฉิงซิงก็พูดขัดจังหวะขึ้นทันทีโอเคนายไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขี้เข้าใจไหม อูฉีพยักหน้าเข้าใจแล้วครับผมจะไม่พูดคำว่าขี้ ไหมเฉิงซิง พยักหน้า ดีมากจากนั้นเขาก็ถามอีกครั้งว่า อูฉีต่อจากนี้ไปไม่ว่าคนอื่นจะสั่งให้นายทำอะไร แกห้ามทำและแกต้องลืมมันไปให้หมดเข้าใจไหม อูฉี พยักหน้าอย่างไม่รู้ตัวและพูดตะกุกตะกักผมเข้าใจ บทที่ 2468 ไหมเฉิงซิง พึมพำดีมากจากนั้นเขาก็ถามด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำและทรงพลังว่า แล้วนายยังจำคำใบ้ทางจิตวิทยาที่อีกฝ่ายบอกไว้ได้หรือไม่ อูฉี พยักหน้าอย่างว่างเปล่าและกล่าวว่า จำได้สิเขาบอกฉันว่าทุกชั่วโมงต้องกินขี้ ไหมเฉิงซิง รีบโพล่งออกมา หยุดพูดเดี๋ยวนี้ แกจงให้ความสนใจจ้องมองเหรียญทองแดงในมือของฉันอย่างใกล้ชิด และจากนี้ไปให้ลืมคำสั่งทั้งหมดที่คนนั้นเคยให้แกไป เข้าใจไหม อูฉี ยังคงพยักหน้า ผมเข้าใจ ไหมเฉิงซิงปาดเหงื่อและถามด้วยความไม่แน่ใจอีกครั้ง แล้วแกยังจำคำใบ้ที่อีกฝ่ายให้ไว้ได้ไหม อูฉี พูดซ้ำๆโดยไม่ลังเลเสียงดังฟังชัด จำได้เขาให้ผมกินขี้ทุกชั่วโมง ไหมเฉิงซิง แทบหงายหลังเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขาตะโกนว่า แก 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 เร็วเข้าหยุดเขา อูฉี ตกตะลึงและตื่นจากภวังค์ทันทีจากสภาวะที่ถูกสะกดจิตเมื่อสักครู่และเขาก็ปิดปากตัวเองทันที อูตงไห่มองดูเหงื่อที่ผุดขึ้นเต็มหน้าอาจารย์ไหม และถามอย่างประหม่า อาจารย์ไหมเกิดอะไรขึ้นครับ ไหมเฉิงซิง ส่ายหัวและพูดด้วยความหวาดกลัว คนที่ให้คำแนะนำในการสะกดจิตลูกชายของคุณดูเหมือนจะมีความสามารถมากกว่าฉัน คำใบ้การสะกดจิตที่เขาให้ไว้ฉันไม่สามารถลบมันได้เลยและฉันก็ไม่สามารถทำได้แม้แต่จะเขย่ามัน อะไรนะ อูตงไห่อ้าปากค้างด้วยความตกใจ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปรมาจารย์ฮวงจุ้ยอายุ 90 ปีจะไม่สามารถทำอะไรกลอุบายเชาวปัญญาของเย่เฉินได้ ที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นคือไหมเฉิงซิงกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองความสามารถไม่เพียงพอ ซูเฉิงเฟิงที่อยู่ด้านข้างยิ่งตกใจมากขึ้น เขาโพล่งออกมา ลุงไหมคุณหมายความว่าอย่างไรทั้งประเทศดูดูไปแล้วไม่น่าจะมีปรมาจารย์อภิปรัชญาใดๆที่จะเปรียบเทียบกับท่านได้ ใบหน้าของไหมเฉิงซิงค่อนข้างกังวลในตอนนี้การทำนายและการปรากฏตัวของมังกรในรูปแฉกทำให้เขาตื่นเต้นและตัวสั่นอีกครั้ง เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีอาจารย์ลึกลับอีกคนที่มีทักษะทางวิชาสะกดจิตที่ดีกว่าตัวเขาเอง มันทำให้เขารู้สึกตกใจมากจริงๆ เขาจึงพูดอย่างโกรธเคืองว่า สิ่งนี้ ฉันพูดได้ประโยคเดียวว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือนภายังมีอวกาศเหนือกระดาษยังมีซาลาเปา ซูเฉิงเฟิงช็อกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ในขั้นต้นเขาอนุมานได้ว่าในจินหลิงจะต้องมีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งกว่าเขามาก ตอนนี้ไหมเฉิงซิงยังกล่าวอีกว่าคนที่ทำให้อูฉีเป็นแบบนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าตัวเองมากในอภิปรัชญา และเรื่องนี้ของอูฉีเกิดขึ้นที่จินหลิงซึ่งหมายความว่าปรมาจารย์อภิปรัชญาอยู่ในจินหลิงด้วย ถ้าสองคนนี้เป็นคนคนเดียวกันแสดงว่ามันจะไม่หนักหนาสาหัสไปกว่านี้อีกเหรอ ดังนั้นเขาจึงรีบถามอูตงไห่ คุณอูลูกชายของคุณทำร้ายใครตอนที่เขาอยู่ที่จินหลิง นี่ แม้ว่าอูตงไห่จะรู้ว่าใครเป็นคนทำให้ลูกชายเป็นแบบนี้ แต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะปริปากพูด หลังจากที่ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาก็ทำได้เพียงอธิบายอย่างไร้สาระว่า คุณซูขอบอกตามตรงว่าผมไม่ทราบจริงๆ จะว่าไปแล้วก็บ้าชะมัด ผมส่งเขาไปโรงเรียนเขาเรียนดีเป็นเด็กดีไม่เคยซัมมะเลเทเมามีเพียงสิ่งเดียวคือเขาชอบ หลีสาว มีหญิงสาวมากมายมาติดพันเขาเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจ ผมเลยสงสัยมาตลอดว่าสาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาทำให้บุคคลมีอำนาจขุ่นเคืองหรือไม่พอใจหรือเปล่า ซูเฉิงเฟิงรีบถาม มีความเป็นไปได้ไหมที่ปรมาจารย์คนนั้นซ่อนตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยในจินหลิง อูตงไห่พูดอย่างเชื่องช้า ผมไม่รู้ ไหมเฉิงซิงเดินไปมาที่จุดนั้นพึมพำด้วยเสียงต่ำ จินหลิง จินหลิง ฉันนึกไม่ออกจริงๆว่าพื้นที่เพียง3 เอเคอร์นี้จะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ได้ยังไง แปลกสถานที่นี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร หรือมีอะไรกันแน่ มิสเตอร์ไมค์หลานชายของไมเฉิงซิงผู้ซึ่งยังไม่ได้พูดอะไรเลย เอ่ยปากในเวลานี้ว่า คุณปู่ครับคุณต้องการมีความก้าวหน้าอีกครั้งในชีวิตหรือเปล่าครับ ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน บทที่ 2469 คำพูดของไมเฉิงซิงก็ฟื้นคืนสติ เขาศึกษาอภิปรัชญาของการทำนายและฮวงจุ้ยมาตลอดชีวิตและเขารู้สึกว่าตัวเองถึงจุดสุดยอดในศาสตร์แขนงนี้แล้ว อันที่จริงเขาเพิ่งผ่านระดับเริ่มต้นในอภิปรัชญาฮวงจุ้ย อภิปรัชญาที่แท้จริงเป็นมากกว่าฮวงจุ้ยและการทำนาย แต่ยังเป็นขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ทางปัญญาและเป็นมรดกของบรรพบุรุษชาวจีนอีกด้วย ในหมู่อภิปรัชญาขั้นสูงจำนวนมากได้สูญหายไปแล้ว และแทบไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แม้ว่าไหมเฉิงซิงจะค่อนข้างประสบความสำเร็จในด้านฮวงจุ้ยในชีวิตของเขา แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆหลายคนโดดเด่นกว่าในบรรดาพวกเขาก็มีไหลชิงวาซึ่งอายุมากกว่าเขา10 ปีคนนี้แหละที่แย่งซีนเขา ไหลชิงวาถือได้ว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดในด้านอภิปรัชญาฮวงจุ้ยในหมู่ชาวอเมริกันเชื้อสายจีนทั้งหมด ในขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่มีชีวิตอยู่คือบุคคลสองคนนี้ ความหวังของไหมเฉิงซิงต้องการให้ไหลชิงวาแก่ตายก่อนเพื่อตัวเองจะกลายมาเป็นผู้นำในอภิปรัชญาฮวงจุ้ย อย่างไรก็ตามตอนนี้ไหลชิงวาซึ่งมีอายุมากกว่า100 ขวบแล้วก็ยังไม่ตายทำให้ตัวเขาเองยังคงเป็นที่สอง แต่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาไหลชิงวาออกจากสหรัฐอเมริกาและกลับไปจีนเป็นเวลา3 ปี และในช่วง3 ปีนั้นเป็น3 ปีที่ไหมเฉิงซิงมีความรู้สึกถึงความสำเร็จที่แข็งแกร่งที่สุด เนื่องจากไม่มีใครสามารถตามหาไหลชิงวาได้เขาจึงกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดชั่วคราวในสหรัฐอเมริกา ในตอนนั้นเขาเคยรู้สึกว่าเหตุผลที่ไหลชิงวาออกจากอเมริกาและกลับไปจีนอาจเป็นเพราะเขาใกล้ถึงจุดจบของชีวิต เขาจึงต้องการกลับคืนสู่บ้านเกิด เพื่อใช้เวลาในช่วงบั้นปลายชีวิต และคงจะไม่กลับมาที่อเมริกาอีกทั้งชีวิต แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดก็คือไหลชิงวากลับมาที่อเมริกาเมื่อไม่นานมานี้ สิ่งที่ทำให้เขามิอาจจะยอมรับได้ คือไหลชิงวาสภาพร่างกายอยู่ในสถานะที่ดีเยี่ยม แม้ว่าเขาจะอายุเกิน100 ขวบแล้วก็ตาม แต่จิตวิญญาณของเขาก็ดูดีมีราศี ในช่วงเวลานั้นไหลชิงวาหน้าตาในตอนนี้เหมือนย้อนวัยกลับมาเกือบ 20 ปี สิ่งนี้ได้กลายเป็นจุดสนใจขององค์การอภิปรายในแวดวงชาวจีนในอเมริกันทั้งหมด ผู้คนนับไม่ถ้วนถือว่าไหลชิงวาเป็นเทพเจ้าแห่งตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาได้แพร่กระจายไปทั่วไชน่าทาวน์ในทันที ในช่วงเวลานั้นไหมเฉิงซิงรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก แม้จะอิจฉาแต่เขาก็ยังอยากรู้อยากเห็นและปรารถนาการเปลี่ยนแปลงเช่นกันกับเขา จากนั้นเขาจึงตัดสินใจเดินทางพิเศษเพื่อไปเยี่ยมไหลชิงวา อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวมาก ในระหว่างการเยือนเขาไม่เชิงถามว่าทำไมไหลชิงวา ถึงดูอ่อนเยาว์ลงถึง 20 ปีไหลชิงวาพูดเพียงสั้นๆว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าและเหนือนภายังมีอวกาศ ไหมเฉิงซิงเข้าใจความหมายในคำพูดของเขาด้วย เขารู้ว่าไหลชิงวากำลังบอกตัวเองว่าเขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญในจีน ดังนั้นเขาจึงโชคดีมาก แม้ว่าไหมเฉิงซิงจะไม่รู้ว่าชะตากรรมแบบไหนที่อาจารย์ไหลได้ไปพบเจอแต่เขาคาดเดาว่าคงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอภิปรัชญาในระดับที่สูงมาก นอกจากความลึกลับของฮวงจุ้ยแล้ว อภิปรัชญายังมีรูปแบบมนต์ขลังที่ลึกซึ้ง ยิ่งกว่านั้นคือขบวนการทางหลักจิตวิทยา อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เทคนิคชั้นยอดที่แท้จริงของอภิปรัชญา เพราะในสาขาวิชาอภิปรัชญาทุกวันนี้ มีตำนานที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นั่นคือออร่าเรกิ ตำราวรรณคดีสมัยโบราณมักกล่าวถึงเรกิและวิธีการปฏิบัติตามเรกิ มีบันทึกที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งในเรื่องราวต่างๆที่มีชื่อเสียงมากมาย ว่ากันว่าออร่านั้นสูงที่สุดในบรรดาพลังทั้งหมด เมื่อมีความเชี่ยวชาญออร่าจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ อย่างไรก็ตามในยุคปัจจุบันวงอภิปรัชญาไม่พบแบบตำราใดๆที่สามารถปลูกฝังพลังงานทางจิตวิญญาณได้ ผู้คนนับไม่ถ้วนในวงอภิปรัชญาค้นหาอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่พบเบาะแสที่ปฏิบัติได้จริง แม้ว่าไหมเฉิงซิงจะเต็มไปด้วยความโหยหาแต่เขาก็ชัดเจนในใจว่าเขาคงไม่มีโชคเช่นนี้ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคำพูดของหลานชายของเขามิสเตอร์ไมค์ก็ทำให้เขานึกถึงมัน บทที่ 2470 บางทีที่จินหลิงอาจเป็นโอกาสของฉัน เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็พูดกับซูเฉิงเฟิงทันที เฉิงเฟิงลูกชายคนรองของแกลูกสะใภ้และหลานสาวที่หายตัวไปในจีนหลิงและลูกชายของนายอูก็ถูกปรมาจารย์ในจีนหลิงสะกดจิต ในความเห็นของฉันสถานที่จินหลิงนี้ต้องมีมังกรซ่อนอยู่หรือพวกเสือหมอบแมวเซาหากเป็นกรณีนี้ฉันจะไปที่จินหลิงเป็นการส่วนตัว เพื่อดูว่าจะหาเบาะแสได้หรือไม่ ซูเฉิงเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดตอนนี้คือเขาไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ในจินหลิงได้เลย เนื่องจากไหมเฉิงซิงเต็มใจที่จะไปจึงไม่สามารถหยุดเขาได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างตื่นเต้น ลุงไหมคุณยินดีที่จะไปที่จินหลิงมันจะดีมากหากคุณไปที่นั่นถ้ามีอะไรที่ฉันต้องเตรียมล่วงหน้า ได้โปรดพูดออกมา ไหมเฉิงซิงโบกมือของเขา นายไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษสำหรับเรา ยิ่งเตรียมตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่ใครบางคนจะค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างเรา ซูเฉิงเฟิงรีบพูด ลุงไหมถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยจัดเตรียมอาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและการขนส่งไปยังจินหลิงล่วงหน้า ไม่ต้อง ไหมเฉิงซิง ปฏิเสธ ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นพรุ่งนี้เช้าไหมกับฉันจะขึ้นรถไฟไปจินหลิงด้วยกัน พอไปถึงจินหลิงเราจะหาโรงแรมที่พักเอง เมื่อเห็นท่าทีเด็ดเดี่ยวของไหมเฉิงซิง ซูเฉิงเฟิงก็ไม่ยืนกรานอีกต่อไป และกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้นครับ1 ชั่วโมงต่อมาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกัลฟ์สตรีม G650 ได้ลงจอดที่สนามบินจินหลิง นานาโกะตื่นเต้นมากในที่สุดเธอก็มาถึงสถานที่ที่เย่เฉินอาศัยอยู่หัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นอีกแล้ว หลังจากผ่านด่านศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองแล้ว ทั้งคณะก็ได้มาถึงทางออกของอาคารชั้นนักธุรกิจ ขบวนรถหรูหลายคันรออยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ซ่งหวั่นถิงเห็นนานาโกะเดินผลักรถเข็นของอิโตะออกมาแล้วยิ้มและโบกมือให้เธอทันที นานาโกะ เมื่อนานาโกะเห็นซ่งหวั่นถิงเธอก็มีความสุขมากโดยธรรมชาติและตอบอย่างรวดเร็วว่า พี่หวั่นถิงทำไมพี่ถึงมารับเราด้วยตนเอง ซ่งหวั่นถิงยิ้มและพูดว่า ในฐานะเจ้าบ้านเธอกับคุณลุงอิโตะมากันครบทีมขนาดนี้ หากไม่ได้มาต้อนรับเป็นการส่วนตัว มันจะเสียมารยาท ด้วยเหตุนี้เธอจึงโค้งคำนับให้อิโตะทาเคฮิโกะเล็กน้อยและพูดอย่างสุภาพว่า คุณอิโตะยินดีต้อนรับสู่จินหลิง อิโตะยูฮิโกะพับมือเข้าหากันหรี่ตาเล็กน้อยแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ขอบคุณคุณซ่งอุตส่าห์เดินทางมารับพวกเราเป็นพิเศษ ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างเร่งรีบ ลุงอิโตะเรื่องเล็กน้อยคราวนี้เดี๋ยวหวั่นถิงจะพาพวกคุณไปท่องเที่ยวรอบๆเมืองโบราณแห่งนี้นะคะ หลังจากนั้นซ่งหวั่นถิงก็พูดอีกครั้ง นานาโกะลุงอิโตะและทีมงานถ้าพร้อมแล้ว ไปที่คฤหาสน์ตระกูลซ่งนะคะฉันได้เตรียมห้องพักพร้อมแล้วและก็เตรียมงานเลี้ยงอาหารค่ำไว้ต้อนรับพวกคุณเต็มที่ อิโตะยูอิฮิโกะรีบพูดว่า คุณซ่งฉันได้จองโรงแรมไว้แล้วเอมิ ทานากะและฉันจะพักที่โรงแรมด้วยกัน ฉันจะไม่ขอรบกวนคุณซ่งนะขอบคุณมาก ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างเร่งรีบ ลุงอิโตะคุณมาถึงจินหลิงแล้วในฐานะฉันเป็นเจ้าบ้านจะอนุญาตให้คุณพักในโรงแรมได้อย่างไร ห้องพักที่บ้านเยอะแยะเตรียมพร้อมสำหรับทุกท่านแล้ว ทุกท่านสามารถอยู่ได้อย่างสบายใจ ถือว่าเป็นบ้านของตัวเองก็แล้วกันนะคะ อิโตะยูฮิโกะยิ้มและพูดว่า คุณซ่งหากเราไม่จำเป็นจริงๆจะไม่รบกวนใครๆให้นานาโกะพักอยู่เป็นเพื่อนก็แล้วกันนะครับ ฉันคงไม่รบกวนมิฉะนั้นผู้คนมากกว่า10คนพักที่บ้านของคุณ คงจะวุ่นวายน่าดู ปกติคนญี่ปุ่นจะสุภาพมากสุภาพถึงขนาดเข้าในกระดูกขอร้องยังไงพวกเขาก็ไม่แยแสจริงๆหากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายพวกเขาไม่ชอบสร้างปัญหาให้คนอื่น ถ้าตัวเองพอทำได้พวกเขาจะพยายามทำเองให้ดีที่สุด นี่เป็นบรรทัดฐานในชีวิตทางสังคมของญี่ปุ่น ดังนั้นอิโตะยูฮิโกะจึงขอพักในโรงแรมดีกว่า เป็นอิสระไม่กักขังตัวเองและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ซ่งหวั่นถิงต้องการจะเกลี้ยกล่อมเขาอีกครั้ง นานาโกะจึงรีบพูดว่า พี่หวั่นถิงคุณไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมพ่อของฉันแล้ว เขามีอารมณ์ที่ดื้อรั้นยังไงคุณก็ไม่สามารถโน้มน้าวพวกเขาได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ซ่งหวั่นถิงก็หยุดยืนกราน ในเวลานี้เอมิก้าวไปข้างหน้าจับรถเข็นจากนานาโกะและพูดกับเธอว่า นานาโกะเดี๋ยวพ่อของเธอปล่อยให้เป็นธุระของน้าเอง เชิญเธอไปคุยกับคุณหวั่นถิงตามสบายเลยจ้ะ นานาโกะพยักหน้าซ้ำๆและยิ้ม ถ้าอย่างนั้นฝากคุณนาด้วยนะคะ หลังจากพูดจบเธอก็รีบคว้าแขนของซ่งหวั่นถิงแล้ววิ่งออกไปห่างจากทุกคน 20 หรือ 30 เมตร จากนั้นเธอก็ถามด้วยความตื่นเต้นว่า พี่สาวหวั่นถิงช่วงนี้พี่เจอ เห็นเฉินคุงไหมคะเขาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้